สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่จะเป็นดวงของคุณนะคะ แปลว่าคุณกับพี่หมอน้ำหวานเรามีบุญวาสนาต่อกันนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมรับพลังงานดีๆไปนะคะสำหรับใครยังไม่ได้กดติดตามนะ กดติดตามพี่หมอน้ำหวานไว้ด้วยเราจะได้เจอกันในคลิปถัดไปโอเคป่ะโอเคเพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยว่าดวงของคุณในช่วงเร็วๆนี้ไพ่อยากบอกสิ่งใดกับคุณพี่หมอจะเปิดให้3ใบเท่านั้นนะจะเป็นดวงสำหรับคนที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วคุณจะได้รับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วมาตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันและหยิบไพ่ไปด้วยกันนะคะพี่หมอจะหยิบให้3ใบมาดูพลังงานกันไพ่อยากบอกสิ่งใดกับคุณนะคะพลังงานบอกแบบนี้ว้าวไพ่10ถ้วยช่วงนี้คุณดวงดีมากๆเลยนะ10ถ้วยโชคดีเรื่องความรักมีโชคมีลาภการงานมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณไพ่10ถ้วยหมายถึงความมั่งคั่งร่ำรวยความสำเร็จโชคลาภแล้วก็ความรักอะไรหลายๆอย่างความสำเร็จกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณใครมีแฟนเนี่ยกำลังคบหาดูใจกับใครอยู่มีโอกาสมั่นหมายแต่งงานแล้วก็ความสัมพันธ์มีโอกาสเดินหน้ากำลังมองกำลังชอบใครอยู่คุณจะได้ขยับความสัมพันธ์อย่างแน่นอนนะคะความสัมพันธ์ของคุณจะชัดเจนขึ้น Queen of Wands คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะธุรกิจการงานดีดวงดีและโชคดีค่ะการงานอาจจะมีการขยับขยายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครทำงานราชการจะได้บรรจุใครตกงานรองานคุณจะได้งานใครกำลังมองหางานอยู่คุณจะได้งานสำหรับใครลงทุนทำธุรกิจสิ่งใดอยู่คุณจะประสบความสำเร็จในการงานหรือธุรกิจการงานที่คุณกำลังทำอยู่นะคะไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Hierophant คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณนะคะอยู่เสมอและตัวคุณเองเป็นคนที่ชอบทำบุญทำดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นคิดดีทำดีอยู่เสมอถึงบางครั้งการทำดีของคุณมักจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้คุณแต่คุณก็ยังมุ่งมั่นตั้งใจและปรารถนาที่จะทำดีแบบนี้ต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นใครไม่รู้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมจะช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณอยู่เสมอไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคสิ่งใดคุณจะผ่านไปได้เสมอใครมีหนี้มีสินคุณจะได้ปลดหนี้จากธุรกิจการงานหรือได้คนรักคู่รัก support ช่วยเหลือคุณเรื่องหนี้สินนะคะแล้วก็สิ่งที่คุณขอปรารถนากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสำเร็จในเร็วๆนี้นะคะไม่เกิน1เดือน2เดือนหรือเต็มที่3เดือนนี้จะสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วรับพลังงานความโชคดีนี้ไปแล้วขอให้คุณสำเร็จและโชคดีและมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณค่ะ